อกหักทั้งโลก โรนัลโดประกาศอนาคตสุดช็อก ไม่ใช่ที่แฟนๆ ฝันไว้ หลังจากพาโปรตุเกสคว้าแชมป์เนชั่นส์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ ปลุกความหวังให้แฟนบอลทั่วโลกว่า นี่อาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ สัญญาของ ซี อาร์ เซเว่น กับอัลนาเซอร์กำลังจะหมดลง กระแสข่าวลือถาโถม ทั้งการหวนคืนสู่เรอัลมาดริด การกลับไปสปอร์ติ้งลิสบอน สโมสรแจ้งเกิด หรือแม้กระทั่งความฝันสุดยอดของแฟนบอล คือการได้เห็นเขาจับคู่กับลีโอเนลเมสซี่ที่อินเตอร์ไมอามี่ทุกความเป็นไปได้ดูเหมือนจะเปิดกว้าง ความหวังเหล่านี้ยิ่งโหมระพือ เมื่อมองไปยังสถานการณ์ปัจจุบันที่อัลนาเซอร์ ที่ดูเหมือนจะไม่ใช่สวรรค์ของซูเปอร์สตาร์ผู้นี้เสมอไป ทั้งจำนวนผู้ชมในสนามที่ไม่เต็มความจุในบางนัด หรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลเจ้าถิ่น แม้ว่าเขาก็ยังคงเป็นเครื่องจักรถล่มประตูของทีมก็ตาม หลายคนจึงยิ่งมั่นใจว่าการย้ายทีมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่แล้วหลังม่านแห่งการเฉลิมฉลองแชมป์กับทีมชาติ โรนัลโดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของเขา และคำตอบที่ได้ยินมันเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจแฟนบอลที่กำลังรอคอยข่าวดี คริสเตียโนโรนัลโดได้ยืนยันหนักแน่นครับว่า เขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอัลนาเซอร์ ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด ทุกความฝัน ทุกความเป็นไปได้ที่แฟนบอลวาดหวังไว้ ทั้งการคืนสู่ยุโรป หรือการผจญภัยครั้งใหม่ในอเมริกา ต้องพับโครงการไปโดยปริยาย เป็นการตัดสินใจที่ดับฝันแฟนๆทั่วโลกที่อยากเห็นเขาในสีเสื้อทีมอื่นอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าเป็นบทสรุปที่ทำเอาช็อกและอกหักกันทั่วหน้า แต่เส้นทางของนักฟุตบอลระดับตำนานผู้นี้ยังคงดำเนินต่อไปที่ซาอุดีอาระเบีย แล้วคุณล่ะครับ รู้สึกอย่างไรกับการตัดสินใจครั้งนี้ของ ซี อาร์ เซเว่น ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ